ตอนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BaNANA Gaming Gamer โอ้โห BaNANA Gaming Gamer เราหายไปนานนะ
ใช่ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าจริงๆแล้ว BaNANA Gaming Gamer ของเราเนี่ยจริงๆรายการเรามีหลายรูปแบบนะ อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผ่านๆมาเรามีทั้งรีวิวใช่ไหม
ใช่
เล่นเกมโชว์ก็มีไลฟ์สไตล์ก็มี
ครับ
แต่คราวนี้ครับเรามาในรูปแบบใหม่เอี่ยมแกะกล่องเลยครับ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือในรูปแบบของดีเบตโอ้โห แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญเยอะแยะมากมายนะครับที่จะมาถกเถียงกัน และเราก็มี topic มาด้วยวันนี้นะครับ topic ของเรามีอยู่ว่าระหว่างคอมพิวเตอร์ DIY คอมประกอบหรือว่า PC Gaming เนี่ยกับโน้ตบุ๊ก Gaming ครับ อันไหนดีกว่ากันนะฮะอย่างนี้เรามี 2 ยกด้วยกันก็คือ2ราวนะครับมีราวอะไรบ้าง
ก็มีราวตากผ้าหนึ่งนะ
ไม่ใช่ เป็นยกนะครับเหมือนชกมวยอ่ะทีนี้เลือกข้างกันเลยดีกว่า
มา
นะครับผมอ่ะเริ่มจากคุณคนนู้นก่อนเลยแนะนำตัวแล้วก็เลือกข้างเลย
ผม Snooker Cyber Space ครับแน่นอนครับ ยุคนี้ผมเนี่ยไม่อยู่กับที่อยู่แล้วครับ เครื่องต้องพกพาต้องเล่นเกมได้ทุกที่ ต้องโน้ตบุ๊กครับผม
อ่ะคนต่อไปครับแนะนำตัวเลย
แม็กซี่ทีกรูครับวันนี้อยู่ทีม PC ดีกว่า PC เครื่องแรกผมนะ ผมประกอบตอน 20 ปีก่อน ไปพันทิป ไปถึงปุ๊บ
เป็นไงครับ
โดนหลอกหัวแบะเลย
โดนหลอกหัวแบะ
คือแบบโดนหลอกขายมาหลังจากนั้นเราแค้นไงเราเลยไปหาข้อมูล
ปัจจุบัน
ก็โดนหลอกอีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่สิครับ คนต่อมานะฮะคุณ
คิวครับผม
เลือกทีม
วันนี้อยู่ฝั่ง PC ดีกว่า
PC
ครับผม
กับพี่แม็กซี่นะ
ใช่เลยคล้ายๆคุณแม็กซี่เลย
ไม่มีประสบการณ์ด้วยของตัวเอง
ไม่มีเรียกว่าขอก๊อปปี้หน่อยกันโอเคขออยู่ฝั่ง PC แล้วกันนะวันนี้
นะครับผมอ่ะคนต่อไปครับ คุณ
ผมโจ้นะครับครับ
พี่โจอยู่ฝั่งไหน
สำหรับผมแน่นอนครับ ต้องอยู่ฝั่งโน้ตบุ๊กเพราะว่าโน้ตบุ๊กที่บ้านผมนี่ สูงขนาดนี้ เราเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วเวลาเรา
ซ้อมไม่เหรอ
หวีผมเหรอเฮ้ยเดี๋ยวค่อย
จริงแล้ว
ทำไมก่อนเข้าไม่หวีให้เรียบร้อย เอาดิ
ไปหวีผมซะแล้ว
เดี๋ยวคือแม่งว่าง เอาโอเคเป็นอันว่าเลือกโน้ตบุ๊กแล้วกันอ่ะทีนี้เดี๋ยวให้เขาไปคิดหัวข้อมาถกเถียงก่อนว่าอะไรดีกว่าอะไรนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเจอกันไป กลับมาแล้วนะครับ โอเคตอนนี้เราได้ฝั่งได้ข้างกันเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของคอมพิวเตอร์
PC
ครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ครับผมอ่ะคุณพร้อมไหมฮะ
พร้อมไหมพร้อมไหม
ครับผม
พร้อมไหมฮะ
คุณจะหวีผมอะไรก่อนไหม
เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาว น้องสาวก็ลืมพี่หมดสิ้น
โอเคโน้ตบุ๊ก gaming เริ่มก่อนถ้าพร้อมแล้วจับเวลาเริ่ม
Gaming โน้ตบุ๊กนะยุคนี้เหรอ เราอะไม่อยู่กับที่อยู่แล้ว
ครับผม
จะไปไหนมาไหนก็ต้องพกโน้ตบุ๊ก gaming ไปเล่นติดตัวด้วย PC เนี่ยโอ้โหต้องกลับบ้านไปเล่นอยู่บ้านใครจะใช้ล่ะตอนนี้ถูกป่ะ
ใช่ใช่
อ่ะมีอะไรอีก
พูดไปหมดแล้วอ่ะ
พูดหมดแล้วเหรอ
ทำงานใช่
ทำงาน
เรื่องหนึ่งก็คือการทำงานทำงานที่ไหนก็ได้ แก้งานที่ไหนก็ได้พกพาสะดวกทำงานบนรถ export งานให้ลูกค้าบนรถระหว่างกลับบ้านก็โอ้สบายเยี่ยม
แต่ผมเห็นว่าคุณ export ในห้องน้ำนะคุณทำอะไร
ลูกค้าโทรมาด่วนไง
อ๋อโอเคโอเค
นี่เห็นไหมลูกค้าโทรมาด่วนแป๊บเดียวเข้าห้องน้ำ export ไฟล์ประเด็นก็คืออยู่ที่ไหนก็ได้ ไปไหนก็ได้ก็คือทำงานเล่นเกมได้หมด
ใช่ครับ
คุณแก้งานออฟฟิศคุณก็ทำหน้าจอก็ได้ทำไมต้องไปแก้ในห้องน้ำ
ผมทำงานนอก
โอเคนะครับมีอะไรอีกไหมฝั่งนี้
พูดถึงคอมพิวเตอร์เนี่ยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะมันก็มีโอกาสพังโอกาสเสียบ้างถูกว่าแต่ถ้าเสียมาเนี่ยนึกถึงเนี่ยดู PC 10 โลอ่ะคุณจะแบกขึ้นรถแล้วก็ขับรถไปเสียทั้งเวลาเสียค่าใช้จ่ายเสียค่าเดินทางแต่โน้ตบุ๊ก gaming ทุกวันนี้ทุกแบรนด์เนี่ยเขามี on-site โทรกริ้งเดียวซ่อมถึงบ้านสะดวกสบายชิวๆ
ไม่ต้องยกไปซ่อมเอง
ถูกต้อง
เฮ้ย
และอีกข้อหนึ่งก็คือว่าซื้อครบจบในเครื่องเดียว
เฮ้ยยังไงยังไง
โน้ตบุ๊กเนี่ยมีกล้องเว็บแคมด้วยมีคีย์บอร์ดในตัวมี trackpad ไม่ต้องไปซื้อเมาส์เพิ่มก็ซื้อมาปุ๊บก็เล่นได้เลยทำงานได้เลยอะไรอย่างงี้
ไม่มีอุปกรณ์เสริมแยกเยอะให้วุ่นวาย
มันครบจบในเครื่องเดียวไงคุณไม่ต้องไปเลือกอะไรให้ยุ่งยาก
ทีนี้มาฝั่ง DIY คอมประกอบ PC กันบ้างดีกว่าครับมาพร้อมแล้วเริ่มเลย
คิวจัดไปที่เรา survey เมื่อกี้
ผมบอกเลยนะไอการที่พกพาเป็นนู่นไปนี่เนี่ยไอคนนี้เขาเป็น PC แบบแท้ๆเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกเขานั่งอยู่กับที่คือไอเครื่อง PC เนี่ยมันคุณกำหนดราคาของคุณเองได้คุณไม่ต้องมาแบบโอ้โหโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่ง 40,000 50,000 คุณมีงบ 30,000 คุณซื้อได้ 20,000 คุณก็ซื้อได้คุณอยากได้ CPU ตัวนี้อ่ะการ์ดจอตัวนี้คุณเลือกของคุณเองได้คุณจะมาให้เขา fix สเปคให้คุณทำไมไอเรื่องซ่อมง่ายซ่อมอะไรเนี่ยคุณยกเขามาซ่อมให้คุณก็จริงแต่ PC เนี่ยอะไรเสียคุณก็ยกไปแค่อันนั้นสิครับคุณจะยกไปทางเครื่องทำไมล่ะแรมเสียคุณจะยกเคสไปทางคุณก็ถอดไปแต่แรมเสีย
เอาตรงนะพูดแล้วกระทบผมเหมือนกันนะ ก็ยกไปทั้งเครื่องเลยอย่างนี้โอเคอะไรเสียก็เอาแค่นั้นไป
ถูกคุณจะพกพาไปนู่นไปนี่ทำไมไปเที่ยวคุณไปข้างนอกเนี่ยคุณจะเอาโน้ตบุ๊กไปเล่นทำไมคุณก็ไปอยู่กับธรรมชาติคุณเล่นเกมคุณอยู่บ้านคุณไปเที่ยวเนี่ยมือถือเนี่ยเกมพกพาคุณก็เอาไปคุณจะเอาโน้ตบุ๊กไปทำไม
ไม่ใช่แล้วเขาไปเที่ยวเขาจะทำอะไรไปยุ่งอะไรเขา
เดี๋ยวข้างเดียวกัน
ข้างเดียวกัน
ข้างเดียวกัน
ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเลยเอาง่ายๆเลย PC เนี่ยได้เปรียบกว่าเห็นแล้วผมจบตรงนี้ก่อน
นำเสนอความเขาเรียกว่าความอิสระในการวางในการจัดชอบ CPU ตัวนี้การ์ดจอตัวนี้เมนบอร์ดตัวนี้จอตัวนี้เลือกได้โน้ตบุ๊กไงมาปึ้ง
คือ10 คนก็10 สเปคใช่ไหมมันก็ไม่เหมือนกัน
สมมุติชอบ CPU แต่ว่าอยากได้แรมเท่านี้เท่านั้นเอาเปลี่ยนไม่ได้อีกบางรุ่น
โอ้โห
บางรุ่น
ฝังลงบนบอร์ดอะไรเงี้ยโอ้โห
มันไม่อิสระ
ไม่
อิสระ
โอเค
แต่อาจจะเหมาะกับพวกคุณก็ได้เพราะคุณก็แบบทำอะไรไม่ค่อยเป็นอ่ะ
เจ็บกระดองใจ
บูลลี่บูลลี่นิดนึงนะครับบูลลี่นิดนึง มาครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันยกที่2กันบ้างดีกว่าเนาะโอ้โหยกแรกดูเดือดกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวฝั่งนี้เริ่มก่อนบ้างนะ
ครับ
โอเคนะฮะถ้าพร้อมแล้ว ยกที่2เริ่มครับ
มาคิวเมื่อกี้เราพูดไปถึงเรื่องโดยรวมนะเรามาเจาะเรื่องการใช้คอม PC เล่นเกมเลยดีกว่า
ครับผม
จุดเด่นข้อแรกที่เมื่อกี้เรา search Google มาใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไม่ใช่
เอาจากใจสิเอาจากใจ
ถ้าในงบเท่ากันนะเราต้องการประสิทธิภาพสูงสุดของคอมพิวเตอร์
โอ้นี่แน่นอนเลย
การใช้ PC คอมประกอบได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า
อุ้ย
และนอกจากนั้นถ้าเกิดว่าเราจะตกแต่งอะไรนะเราอยากแบบว่า
โอ้อุปกรณ์เสริมเพียบ
แน่นอน gaming แสงสีเสียงต้องครบนะชุดน้ำคีย์บอร์ดไฟ
เราเลือกได้เลย
RGB เมาส์นะฮะ
แรมเริ่มเนี่ย RGB แบบ
เมาส์ที่มีไอพ่นนะ
ชุดน้ำที่มีโซดา มีน้ำแข็งมีน้ำเปล่า
ไม่ใช่
อันนั้นมันเหล้าแล้ว
อย่างไอคีย์บอร์ด mechanical เนี่ยของผมใน PC เนี่ย1,000 กว่าบาทผมได้ละคีย์บอร์ดเล่นเกมเสียงแต๊กแต่ถ้าพวกคุณอยากได้โน้ตบุ๊กที่มีคีย์บอร์ด อะไรวะ เสียงไม่ได้วะ
ขากเสลดก่อนขากเสลดก่อน
เริ่มไม่
มึงพูดแล้วกูพูดเอง
พี่แม่พูดเนี่ยพี่แม่พูดเนี่ย
อย่างคีย์บอร์ดเนี่ยคุณอยากได้คีย์บอร์ดสวยๆนะแบบ mechanical แบบกดแล้วดังแกรกแกรกแกรกนะสไตล์ gaming นะถ้าเกิดว่าเป็นของโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะอยู่ในรุ่นแพงๆ 3-4 หมื่นขึ้นเนี่ย
จริงเหรอ
เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไร
น่าจะอะไรติดคอสักอย่างกูว่า
ไม่จริงไม่จริง วันนี้โน้ตบุ๊กก็พัฒนาแล้วเรื่องคีย์บอร์ดน่ะ Soft Landing Switch หรือ Optical Switch โอ้เขา
ถูกต้อง
ไม่แต่ถ้าเทียบกับราคาของคุณมัน
พัฒนากันแล้ว
7-8 หมื่นไง
ใช่ถูกต้อง
อุ้ยไม่แพงขนาดนั้นก็ม
ของ
ี
ผมเนี่ย1,000 กว่าบาทผม
ของผมเนี่ย1,000 กว่าบาทบางที 2-3 พันผมเคยใช้คีย์บอร์ดอันละ 5,000 แต่ไม่ต้องจ่ายสักบาท
เพราะอะไรครับผม
ขอเขามา
โอ้โห
อีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าส่งเสริมความเป็น gaming นะ
ครับผม
ของในคอม PC ก็คือการ overclock ครับ
อ่า
เดี๋ยวนี้เขามี
เรื่องพวกนี้
one click overclock อยู่
คุณกดทีเดียวนะขึ้นไปเลยแถมเรื่องระบายความร้อนเนี่ยเราจัดการได้ดีกว่าแน่นอนเรามีชุดน้ำอะไรให้เลือกแต่งมากมายเลยพัดลมโอ้โห
One click overclock
นอกจากนั้นถ้าเกิดแบบอยากจะทำความสะอาดก็ง่ายๆเปิดฝาเคส
เป่าฝุ่นแค่นี้
เป่า ฝุ่นอะไรรักษาความสะอาดใช้ได้นาน
เขามีเครื่องดูดฝุ่นแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ โอเค
ดูดฝุ่น
นะครับคราวนี้
ผมแถมนิดนึง
แถม
อายุการใช้งานเนี่ย PC เนี่ยเครื่องหนึ่ง5 ปี 10 ปีเนี่ยอยู่ได้แน่นอนโน้ตบุ๊กเนี่ยผมว่าไม่เกิน3 ปีตกรุ่นละ
เอ้ย
ชัวร์ๆอันนี้
ของผมใช้มาจะ5
เฮ้ย
ปีแล้ว
ทำไมคุณไม่เปลี่ยนล่ะ
ไม่มีตังค์
เฉียบ
โอเค
โอเคครับโอเค
นะฮะเดี๋ยวให้ฝั่งนี้เขาแก้ต่างบ้าง
มา
นะครับมาขอแบบขยี้ใส่ให้สุดนะครับมีอะไรใส่ให้หมดเลยนะครับจับเวลายกที่2ของโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเริ่มเลย
ต้องบอกว่าประสิทธิภาพของ gaming โน้ตบุ๊กยุคนี้แรงดุดันไม่เกรงใจ PC ฮะต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ย CPU ของโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ย
ครับ
สูงสุดนะ24 core 32 thread จะเกมหนักจะงาน render หนักๆเอาอยู่
อ่ะ
แม่งเครื่องเป็นแสนเครื่องเป็นแสน
ไม่จำเป็นต้องใช้ PC แล้ว
เครื่องเป็นแสน
ที่มันพูดเครื่องเป็นแส้
โอ
แต่ CPU PC โอ้ไม่ได้
น ดูหน้าตาไม่น่ามีตังค์ซื้อเลยสองคนนี้
เนี่ยนะ PC นะโอ้โห
ไปอ่านมาเหมือนกัน
เล่นเกม
นะ
ติดตั้งทีเดียว
เล่นเกมเป็นไงเล่นเกมอ่ะ
เล่นเกมด้วย stream เกมด้วยใครบอกว่ามันทำไม่ได้นี้โน้ตบุ๊ก 4-5 หมื่น 30,000 ก็เล่นเกมได้
30,000 ทำได้
stream เกมได้ปะโถ
PC 15,000ก็ทำได้ก็ทำได้นะคุณ
คุณมีอะไรจะพูดบ้าง
คุณมีอะไรจะพูดบ้าง
อย่างโน้ตบุ๊กเนี่ยของผมเนี่ยซื้อมา4 ปี 5 ปีแล้วก็ยังเล่นเกมได้แล้วก็ stream เกมได้ด้วยในเวลาเดียวกัน
อ๋อทุกวันนี้ยัง stream เกมอยู่อะ
ไม่ได้ stream แล้ว stream อยู่
stream อยู่ไหมไม่เมื่อก่อนผมติดตามเพจคุณเนี่ยเพจอะไรนะ
อะไรวะเนี่ย
ฟาร์มเกมเมอร์ครับ
เรื่องจริงนะนี่เขา stream เกมจริงๆนะ
เอา stream เกมมาติดตามได้
ด้วยโน้ตบุ๊กเครื่องเดียวครับ
4-5 ปีแล้วเขา stream อยู่ โน้ตบุ๊กเล่นเกมดีกว่านะคุณจะพูดมีอะไรจะพูดอีกไหมเราอะ
เขาพูดหมดแล้ว
มาอยู่ฝั่งนี้แล้วโจ้มา
มา
อ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับสำหรับฝั่ง
ครับผม
DIY คอมประกอบ PC เนาะ Gaming กับ
ครับ
Notebook Gaming นะครับผมจริงๆแล้วทั้งสองอย่างนี้ก็แล้วแต่คนเนาะว่าจะถนัดใช้แบบไหนอะไรยังไงเนาะ
ใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นแหละ
ฝั่ง DIY นะครับคอมประกอบก็จริงๆถ้ามีความรู้หน่อยเราก็จะสามารถจัดสเปคนะครับ
ครับผม
ว่าประกอบเองอาจจะได้ตรงความต้องการมากกว่า
ก็เชียร์
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องนะฮะก็ดีเหมือนกัน
ดีเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
อยากจะประกอบคอมออนไลน์แล้วก็ไม่มีความรู้ตอนนี้นะครับแนะนำเลยเป็นหน้าเว็บไซต์ที่เราจัดขึ้นมาก็คือ bnn.net/equip นะหรือเข้าไปเว็บ
ครับผม
BNN ก็ได้ด้านขวาบน
อืม
อาจจะมีคำว่า equip
อืม
อันนั้นคุณสามารถที่จะจัดสเปคได้เลยซึ่งอันนี้คุณสนุกเกอร์เนี่ยเคยเชียร์อยู่ด้วยก็คือเราเลือก CPU PC Mainboard ปุ๊บก็คือมันจะกรองอะไรที่มันไม่เข้ากันเข้าไปกดเลือก CPU Mainboard ปุ๊บประกอบติด
อ่า
ส่วนฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่
ก็จะเป็นแบบพกพาง่ายนะครับทำงานี
พกพาไปข้างนอกครับผมบริการด
บริการดีทำงานที่ไหนก็ได้เล่นเกมที่ไหนก็ได้นะครับถือว่าติดตัวไปกับเราได้ทุกที่แบบไหนดี
ใช่แล้วครับ จริงๆโน้ตบุ๊กเนี่ยมันก็มีหลายแบบให้เลือกนะครับที่ร้าน
ครับ
BaNANA เราเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้และสามารถผ่อนก็ได้ 0% นะครับผมทั้งมีบัตรเครดิตหรือไม่มีก็สามารถผ่อนได้ผ่าน True Money Wallet ด้วย
นะครับจริงๆก็มีดีทั้ง2แบบเลยสามารถเลือกกันได้เลยว่าถนัดแบบไหนก็จัดได้แบบนั้นเลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคโอเคครับผม เอาครับครับครับ
โอเคครับและติดตามรายการของเรานะครับ BaNANA Gaming Gamer นะครับได้ใหม่ EP หน้านะครับรอชมกันว่าจะมี topic อะไรมาคุยกันสนุกๆแบบนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม